บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 5 เบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันพุธ เลขมันออก 701 เลขล่าง 07 เด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์ไก่บ่เข้าพี่น้อง หลุด บ่มีจักโต ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ ไปคักไปแน่แบบบ่มีเยื่อใยเลย เลขวิ่งก็บ่มา จับคู่ก็บ่เข้าอีก ไก่เพราะป่านนี้หยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลขมันมาศูนย์บนศูนย์ล่างเนาะพี่น้องเนาะ มันมาศูนย์บนศูนย์ล่าง เอาใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ วันศุกร์ที่ 5 ได้ตัวเก่าตัวนี้ ได้ตัวเก่าตัวนี้ แม่นบ่ โอ้ งวดที่แล้วมันได้ 4 กับ 8 5 กับ 9 เน้น5เด่น5 52 53 54 54เลย 58 59 59 92 92 93 93สลับ 94 98มีเลขกัน3ตัวอยู่2คู่เด้อพี่น้องเด้อ 6 5 2 7 9 3 ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นใน52 93 93บ่เห็นมาจักเที่ยเนาะพี่น้องเนาะ 93โดนละ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา วันศุกร์ที่5 กันยายน 2568ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ว่านี่เนี่ยตัวใหญ่แล้วก็สวยลงสวยลงปานหางแล่นที่แรกทรงใหญ่อยู่ วิ่งหากับเก่าเน้นที่5 52 53 54 58 59 92 93 94 98เป็นเน้น52 93ส่วนเลข3ตัวนี้6 5 2 7 9 3เด้อพี่น้องเด้อน้องเฮาก็แคปหน้าจอเอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่านขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม